สวัสดีค่ะ แม่ยาดาสะพาย EVK ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อคลิป 2 กันเลยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือการคบหากับฝรั่งที่อาศัยอยู่เมืองไทยที่ทำงานอยู่เมืองไทยเนาะ แต่พอถึงจุดหักเหที่ว่าเราต้องย้ายออกจากเมืองไทยแล้วค่ะ คือฝรั่งเขาชวนเนาะว่า โอเค หมดสัญญาที่เมืองไทยแล้วเราย้ายไปทำงานที่อื่นกันเถอะ คือจะให้เราไปอยู่ด้วย เป็นใช้ชีวิตครอบครัวด้วย ทีนี้ ก่อนที่จะย้ายมาแม่ดาก็เลยแบบว่า ในเมื่อเราจะไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ถ้าแต่งงานมันก็ง่ายเนาะ ก็คือแบบ ตามกฎหมายแล้วอะไรเงี้ย ทรัพย์สิน หลังจากที่แต่งงานอ่ะก็จะ ถูกแบ่งให้เราอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราหาร่วมกันมาเนาะ แต่ในเมื่อถ้าเราไม่ได้แต่งงานกันล่ะ แม่ยาดาทำยังไงนะ ถึงยอมย้ายมานะคะ แม่ยาดาก็เลยประมาณขอเขาว่า ตอนที่แม่ยาดาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนั้นมีเงินเดือนประมาณ 30,000 นะคะ โดยประมาณนะคะ ประมาณ 30,000 บาทเนาะ ก็เลยขอเขาว่า ขอให้คุณให้เงินเดือนฉันเท่ากับตอนที่อยู่เมืองไทย ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า คือคุยกันนะคะ เราขอไปเท่านี้ แล้วเขาก็บอกว่า 30,000 มันมากเกินไป เพราะว่าเขาต้อง ดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่ต่างประเทศนะ ทั้งเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยขอเป็น 20,000 บาท แม่ยาดาก็ตอบตกลงนะคะ 20,000 ก็คือเป็นเงินเก็บเน้นๆเลยเนาะ คือเราไม่ได้ใช้จ่ายไม่ได้แบบ เพราะว่าซื้อกับข้าวจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็สามีเป็นคนออกทั้งหมดนะคะ ไอ้เงิน 20,000 นี้ทำไมถึงขอ คือขอเป็นเงินแบบว่า เป็นเงินเก็บจริงๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าแม่ยาดาก็ยังไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆก็มีบ้างค่ะที่ว่า เอาไปใช้อะไรอะ ใช้ซื้อของบ้าง เพราะว่าบางทีเราไปซื้อของคนเดียวเราก็ต้องซื้อเองใช่ไหมคะ ถ้าไปด้วยกันเขาก็จะเป็นคนออกอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอยากได้นู่นได้นี่ส่วนตัว เราจะไปขอเขาจิ๊บจ้อยอ่ะ ก็เลยแบบไม่โอเคอะค่ะ ก็เลยเอาเงินตรงที่เขาให้นี่แหละไปซื้ออะไรเงี้ย แต่พอตอนหลังๆแม่ยาดาก็เริ่มคิดแล้วว่าเออไม่ได้นะ เงินนี้เราเป็นคนขอเขาว่าเราจะเก็บเอาไว้ เพราะว่า อยากมีเงินเก็บสักก้อนนึงค่ะ เผื่อสมมุติว่าถ้าเกิดเลิกกันไปเนี่ย ไอ้เงินก้อนเนี้ยมันจะไปเป็นเงินที่ว่า เราจะไปตั้งตัวกับ ถ้ากลับเมืองไทยปุ๊บ เราจะได้มีเงินตั้งตัวได้นะคะ เนาะ อย่าคิดว่า โอ้ มีลูกมีเต้า เขาต้องส่งเสียลูกมันก็ส่งเสียนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วเราล่ะ เราจะเอาเงินลูกมาใช้เหรอ ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราเหมือนกับว่าอ้าวแล้วเราต้องมาเริ่มต้นทำงานใหม่เอาเงินเดือนใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะก็เลยแบบว่าโอเคฉันขอเป็นเงินเก็บแล้วกันเนาะแต่คือจะไม่เอาเงินก้อนเขาไงคะเพราะว่า ก็เห็นใจเขานะคะถ้าเกิดว่าเขาเลิกกับเราแล้วเขาต้องให้เงินก้อนเราแบบเหมือนกับการหย่าร้างครั้งที่2ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าฉันขอเป็นเงินเดือนแล้วกันเป็นเงินเดือนเนี่ยอ่ะเธอให้ฉันได้เท่านี้ฉันก็จะเก็บเท่านี้แหละก็คือเก็บเก็บเก็บมานะคะเดือนละ20,000 20,000 20,000แต่ไม่ได้เก็บเต็ม20,000หรอกนะคะมันก็เหลือบ้างไม่เหลือบ้างเนาะแล้วทุกครั้งเวลาที่กลับเมืองไทยอ่ะก็จะใช้จ่าย แบบใช้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีช่วงที่แม่อาดาเริ่มมาทำงานเองแล้วเนี่ยแหละค่ะแค่ปีกว่าๆเองมั้งปีนึงเนาะประมาณนี้แหละค่ะปีนึงที่มาทำงานเต็มตัวที่บ้านจริงๆนี่เพิ่งเริ่มต้นปีนี้เองค่ะทุกคนเพิ่งเริ่มแบบว่าช่วงมกรานี่เองอะก็ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไปนะคะอันเนี้ยเป็นช่วงที่ว่า ทำงานเก็บเงินจริงๆถ้าอยู่ด้วยกันมา5ปีแล้วเนาะเพิ่งจะปีเนี้ยปีที่5เนี่ยค่ะเพิ่งจะเริ่มแบบว่าทำงานแล้วก็มีเงินเก็บจริงๆเลยอะค่ะก่อนหน้านั้นก็คือแบบ มีบ้างใช้บ้างมีบ้างใช้บ้างเพราะว่าต้องกลับไทยนะคะเก็บกลับไทยก็คือค่าใช้จ่ายอะ แล้วออกเองนะคะตอนที่กลับไทยเนาะเขาให้บ้างแต่มันไม่พอหรอกค่ะทุกคน เขาออกค่าเครื่องบินให้ใช่ค่ะนี่ก็เป็นข้อดีของเขาอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้สามารถที่จะให้เราแบบว่าไปใช้เลยตามสบายกินหรูอยู่สบายอะไรขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะคะเราก็ต้องเอาเงินของเราออกมาใช้บ้างนะคะ สรุปก็คือก่อนหน้านี้ก็ ไม่มีเงินเก็บอะค่ะพูดง่ายๆเนาะเพิ่งจะมามีเงินเก็บตอนที่เนี่ยที่ใส่ชุดทำงานอยู่เนี่ยค่ะ <chuckles> ที่ทำงานเองเนาะ แต่ว่าข้อตกลงนั้นน่ะก็คือคุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะมาแล้วนะคะว่าขอให้เขาให้เงินเดือนเดือนละเท่านี้นะมันไม่ใช่เป็นเงินที่มากมายอะไรเป็นเงินเท่ากับ ตอนที่ฉันทำงานได้อยู่ที่เมืองไทยอะไรเงี้ยคือไม่ได้ขอมากไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยขอให้คุณจ่าย ให้ฉันเป็นเงินเก็บ แต่เขาก็บอกว่า จะให้ จนถึง5ปีนะคะ ปีนี้ปีที่5พอดีเพราะว่าเขาบอกว่าเดือนละ 20,000 ให้5ปีนี้ก็คุณมีเงินเก็บเยอะแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย เราคือตอนนั้นอะเราก็ตอบตกลงไปนะคะเพราะว่าคิดว่าเดือนละ 20,000 ปีหนึ่งมี12เดือนแล้วเขาให้5ปีเราก็คงจะแบบ มีเงินแบบ 500,000 แล้วแหละอะไรประมาณนี้เนาะ แบบก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเลิกกันไปก็ อย่างน้อยก็มีเงินตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าให้เขาให้เราไปเรื่อยๆจนแก่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เหลือเงินเก็บสิเขาบอกว่าเงินเก็บเขาก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงสิแต่คุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยถ้าคุณได้เงินเยอะแล้วก็ ถ้าเกิดวันนึงคุณอยากไปจากผมล่ะอะไรประมาณเนี้ยเขาเลยบอกว่าเขาขอให้แค่5ปี เนาะก็คือเป็นข้อตกลงกันว่า ถ้าคุณมีเงินเก็บพอประมาณแล้ว แล้วเราก็มาเริ่มแบบว่า หาเงินช่วยกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเงินของคุณในการทำงานผมจะไม่เอาอะไรประมาณนี้ค่ะคุณก็เก็บของคุณต่อไปแต่ว่าผมจะไม่ให้เงินคุณแล้วอะไรประมาณนี้แม่ดาก็เลย ตอนก่อนจะมาก็เลยแบบว่าโอเค5ปีมันก็คงเยอะแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยทำงานเอาเองอะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนอะ คุยกับสามีหรือทำข้อตกลงอะไรกันก่อนนะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะเหมือนบางคนอะ มีการเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานนะคะสัญญาการแต่งงานอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดเลิกกันไปแล้วอ่ะคุณจะ ไม่ได้อะไรเลยอย่างนั้นอ่ะอันนี้แม่ดาคิดว่าไม่โอเคไม่โอเคมากๆเลยอะค่ะเพราะว่า มันเป็นสัญญาเอาเปรียบ ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะให้เราเซ็นจริงๆแล้วเหมือนกับว่าแกมบังคับอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เซ็นน่ะเขาก็ จะไม่โอเคกับเราอะไรเงี้ยบางคนฝรั่งหัวหมอเนาะมันจะประมาณนี้แหละค่ะ แต่เราขอลองขอต่อรองกับเขาดูนะคะว่า สินสมรสก่อนที่คุณจะมาเจอฉันฉันไม่เอาถ้าเขาจะบังคับให้เราเซ็นจริงๆนะแต่หลังจาก ที่เราแต่งงานกันแล้ว ทุกอย่างที่เป็นที่เข้ามาค่ะรายรับอะ ถ้าวันหนึ่งเราต้องเลิกกันเราต้องแชร์บอกเขาไปค่ะว่ามันถึงจะเป็นอะไรที่ยุติธรรมฉันจะไม่เอาเงินก่อนหน้านี้ของคุณแต่หลังจากนี้ที่คุณได้มีฉันมาในชีวิตแล้วอะคุณก็ต้องแบ่งฉันบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าจะแช่งชักให้เลิกกันนะคะทุกคนแต่ว่าเหมือนอย่างที่บอกค่ะว่าความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนนะคะไม่ใช่อยู่กันเหมือนสมมติอยู่กัน5ปีอย่างเงี้ย พรุ่งนี้เลิกกัน กลับบ้านนั่งรถนั่งเครื่องกลับบ้านปืนเวลาเสียไป5ปีคุณไม่ได้อะไรติดตัวแม้แต่บาทเดียวอ่ะ ไม่ใช่ว่าอยากจะให้ได้ให้ได้เอาให้ได้เอากอบโกยให้ได้ไม่ใช่นะคะแต่มันก็เหมือนกับว่าเราเสียเปรียบอะเราเสียเปรียบมากเกินไปนะคะเพราะว่า เราทิ้งบ้านทิ้งงานทิ้งครอบครัวมาเนาะ ถ้าเกิดเรามีลูกเนี้ยเหมือนแม่ดาเนี่ยมีลูกงานการไม่ได้ทำเลี้ยงลูกอยู่บ้านใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอาเงินเก็บที่ไหนล่ะที่จะไปเริ่มต้น ชีวิตครอบครัวใหม่ เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ ให้คุยกันให้ดีๆอะค่ะของแม่ยาดานี่ก็คุยกันว่าโอเคเรื่องเงินเดือน ขอให้กี่ปีก็ให้ขอ ให้เป็นเงินเก็บเล็กๆน้อยๆเก็บ เพื่อที่เราจะได้มีเงินตั้งตัวถ้าเกิดเลิกกันถ้าก็ไม่เลิกกันก็อยู่กันไปสิก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมคะเนี่ยเหมือนเนี่ยตอนนี้แม่เราก็ครบ5ปีแล้วที่อยู่ด้วยกัน หลังจากนี้เขาก็จะไม่ให้เงินเดือนก็ไม่เป็นไรก็คือเราตกลงกันมาแบบนี้อยู่แล้วแล้วแม่ดาก็ทำงานเองได้เนาะก็ถือว่ามีเงินเก็บก้อนหนึ่งแล้วในธนาคารอุ่นใจว่าอย่างนั้นเถอะอุ่นใจว่าโอเค ถึงจะทะเลาะกันก็จะไม่ได้กดดันตัวเองว่าต้องทนต้องทนเพราะว่า อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบ ไม่อยากให้แบบว่า ทนอยู่ทนอยู่ทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาแบบ มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะว่า ถ้าเกิดอะไรที่ไม่ดีกับชีวิตเราอะเราไม่ต้องทนอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ move on เลยแบบ เลิก ไม่ต้องทนอะเอาง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องทนนั่นแหละค่ะมีสิ่งที่ทำแบบว่าแต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยอะแม่ยาดาก็เข้าใจนะเพราะว่าช่วงแรกๆแม่ยาดาก็เหมือนตอนแรกๆที่ย้ายมาอยู่อะทั้งคิดถึงบ้านทั้งลูกเต้าทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกก็ยังเล็กอยู่ด้วยนะคะแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า ทำยังไงดีนะ แบบเหมือนช่วงแรกก็เป็นอะไรที่ว่าต้องทนต้องทนจริงเลยค่ะทนเพื่อลูกด้วยทนอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย จนสรุปสุดท้ายก็เลยแบบว่า เราก็ ตอนนี้แบบอยู่แบบสบายแล้วค่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะคือเป็นช่วงปรับตัวกันไงคะทั้งเราปรับเขาปรับอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความคิดมากเนาะเป็นความเครียดด้วยอะไรเงี้ยแล้วผสมผสานกับที่ว่าเราไม่มีหลักยึดอะค่ะเหมือนกับว่าเราไม่มีเงินอะเอาง่ายๆนะเรายังไม่มีเงินเก็บแล้วก็ชอบคิดชอบกดดันตัวเองอะค่ะว่า ฉันต้องทนฉันต้องทนฉันต้องทนอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้แบบ พอมีเงินเก็บตามเป้าแล้วอะค่ะไม่ได้มากนะคะไม่ได้มากเลยค่ะทุกคน เท่าที่บอกนั่นแหละค่ะมีเนี่ยแหละแต่ก็สำหรับตัวเองคิดว่าเงินแค่เนี้ย ถ้าเรากลับเมืองไทยอะเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่อะค่ะยังมีเงินก้อนที่ทำให้เราแบบว่าเริ่มต้นทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่าไม่ต้องไปเริ่มเป็น ทำงานรอเงินเดือนอะไรอย่างนั้นน่ะคือยังมีเงินแบบว่า ให้เราคิดว่าเราจะทำนู่นทำนี่ได้คือไม่ต้องเครียดอะไรประมาณนั้นอะแค่นั้นนะคะแม่ยาดาก็คือมีความสุขแล้วนะมีความสุขกับการที่ว่าโอเคทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราแบบ เราวางแผนเอาไว้ว่าเราอยากเป็นแบบนี้แบบนี้ แผนการของการดำเนินชีวิตเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองเนาะ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกที่คุยกันแล้วก็เป็นเรื่อง การเสียชีวิตนะคะเนาะ ไม่ได้แบบแช่งชักกันนะทุกคนเป็นการวางแผนค่ะทุกคนทั้งสองคนเลยถ้าเขาตาย สมบัตินู่นนี่นั่นแบ่งกันยังไงลูกเขาสองคนนะคะเป็น โตแล้วเนาะ20กับ18นะคะจะแบ่งกันยังไงฉันจะแบ่งยังไงลูกคนเล็กจะแบ่งกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วถ้าเกิดฉันตายก่อนเธอ ไม่ใช่ว่าตัวเองสาวแล้วตัวเองจะไม่ตายก่อนเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นให้คุยกันให้เรียบร้อยเลยค่ะแม่ดาก็สั่งเขาไว้ว่าโอเคแบบนี้ ลูกดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะก็คือแบบ สมบัติฉันมีอะไรบ้างให้ ให้เธอเก็บไว้ดูแลลูกทั้งหมดเลย หรือว่าเธอจะต้องแบ่งให้พ่อให้แม่ฉันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบบอกกันให้ รับรู้โดยคร่าวๆอะค่ะว่าถ้าเกิดอะไรกระทันหันขึ้นมาสองคนจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะไปทางซ้ายจะไปทางขวาจะไปทางกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนนี้แม่ดาก็แบบว่าอยู่แบบ ชิลมากเลยค่ะ อยู่แบบสบายๆมากแล้วตอนนี้เพราะว่าไม่มีเรื่องเครียดไม่มีเรื่องอะไรแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะรวยแล้วนะคะ แต่ว่า งานก็มีทำเนาะเนี่ยวันนี้มีงานทำ1ชั่วโมงเองค่ะ แต่ก็ไม่อะไรอะก็ยังมีงานทำไงคะทุกคนก็เก็บไป1ชั่วโมงก็ตีเป็นเงินไทยก็ 1,000 บาทใช่ไหมคะก็เลยโอเคเนี่ยแหละก็ 1,000 ทำไปอะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้มีอีกกี่ชั่วโมงก็ว่าไปนะคะก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำงานเนาะ ค่ะ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็แต่งตัวรอลูกค้าเดินไปทำสวนบ้างเพราะว่าอากาศมันก็เริ่มดีแล้วนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะนี่ก็เป็นชีวิตคร่าวๆของ การคบหาฝรั่งที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะว่ามันไม่ได้แย่เผลอๆบางทีชีวิตเราอาจจะพลิกได้มาอยู่เมืองนอกด้วยแบบถึงแม้ว่าแม่ยาดาจะรู้สึกแบบว่าพลิกล็อกนะคะไม่ได้อยากมานะแต่ในเมื่อมาก็ มาทำงานซะอะไรอย่างเงี้ยมาทำงาน มาเก็บเงินซะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าอยู่เมืองไทยเงินเดือนเรา 30,000 ก็จริงนะคะแต่ว่าเราจะแบบไม่ค่อยมีเงินเก็บอะค่ะทุกคนเพราะว่ามัน ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันกับแฟนด้วยไงคะตอนนั้นอะเขายังจะไม่ได้ช่วยค่าใช้จ่ายที่บ้านที่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือพอเราย้ายมาอยู่ด้วยกันปุ๊บอะเขารับผิดชอบซะส่วนใหญ่เงี้ยเงินเราก็เลยมีเงินเก็บ พอมีเงินเก็บบ้างโอเคเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าการคบกับฝรั่งที่เมืองไทยมันไม่ได้แย่นะคะสามีมาพอดีค่ะทุกคนก็เลยเมาท์มอยเขาบอกว่านั่งคุยอะไรอยู่ตั้งนาน โอเคโอเคโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวถ้าแม่ราทำ2คลิปเนาะวันนี้เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานมากแล้วก็เลยแบบว่าวันนี้ก็ว่างด้วยพอดีค่ะเพราะว่ามีลูกค้าแค่คนเดียว แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าพักผ่อนร่างกายไปในตัวด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเกิดยังไงก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แม่ยาดาด้วยนะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็มีอะไรจะเมาส์มอยอ่ะก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะเดี๋ยวแม่ยาดาจะตอบกลับเนาะถ้าเกิดมีอะไรที่จะเมาส์กันนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ